ป๊าดพี่น้อง เบิ่งกอนี่ อื้อหือ ปาดพู้นน่ะพี่น้อง <laughs> ป๊าดออนซอนเห็ดหม้องนี้แท้ ป๊าด ขาวโจนโพด อื้อ เบิ่ง ออนซอนนำป้ายุบ่พี่น้อง
มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี เข้าป่าอีกแล้วจ้าพี่น้องป่านี่จะเป็นป่าท้ายหมู่บ้านจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มาเก็บเห็ดนำกัน มาพ้อแล้วจ้าเห็ดขอนสนลุ้นไปนำกันจ้ามื้อนี้สิได้เห็ดอีหยังแน่จ้า
แล้ว ป๊าดพี่น้อง นี่ดอกนี้เน่าแล้ว นี่ตามมาพ้อแล้วจ้าพี่น้อง เก็บเห็ดอันนี้อร่อยมากๆเลยจ้านี่ พี่น้อง ต้นตอหม้องเขาออกอันเป็นกอแหมพี่น้องบ่แม่นแบบใหญ่ๆจั่งซี้แหมอยู่หม้องใดล่ะฮึป้ายุย่างหาเมื่อกี้ก็บ่เห็น นะเห็นแต่ใหญ่ๆแบบนี้แหม มันก็สิเป็นทางเข้าไปพู้นข้างในพู้น แต่ว่าบ่เข้าไปดอกผู้เดียวพี่น้องเขา เดี๋ยวสิชวนลุงจอดมาจ้ะ สิเก็บอยู่ข้างข้างทางนะพี่น้องเข้าไปข้างในป่าอยู่บ่กล้าเข้าไปคนเดียวจ้ะ ป่ามันก็บ่เป็นตาย้านดอกหวาแถวนี้นะจ้ะ แต่ว่าเราก็ตื่นเนาะจ้ะเนาะเก็บเห็ดผู้เดียวเนาะ ตื่นเดะป้ายุ อั่น เก็บเห็ดผู้เดียวนะจ้ะ <laughs> ได้ยินเสียงใบไม้คอกแคกบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้องเอ้ยตื่นแล้ว ดอกตูมๆแหมพี่น้อง นี่ดอกตูมๆค่ะ แข็งๆอ่อนๆจ้ะ นี่เห็ดอันนี้ ถ้าไผได้กินแล้วสิติดใจเด้อจ้าเด้อนี่ เพราะว่ามันแซ่บอีหลีพี่น้อง ป๊าดคู่นี้พี่น้องนี่ นี่ดอกอ่อนๆจั่งซี้
เห็ดขอนสนนี่รสชาติเขาจะเหมือนเห็ดโคนเห็ดปวกบ้านเฮาเด้อจ้าแซ่บแซ่บจ้าพี่น้อง ป้ายุเอาไปหมกอันอีสานลาวเฮาแหมจ้าใส่ผักชีอันลาวใส่ผักอีตู่หอมๆแหมจ้าพี่น้องอู้ยแซ่บแรง เอาไปใส่ต้มยำใส่อ่าผัดหรือเอาเฮาจะลวกไปนึ่งจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วนะอร่อย ทุกเมนูเลยจ้าพี่น้องเก็บไปตุนไว้กินนานๆจ้าเห็ดเขามีปีละครั้งจ้า พ้อหมู่เห็ดไหมจ้า ดีใจคักเลยบัดนี้ ป้ายุ โอ้ยออกบ้านมาเนี่ย คิด ภาวนาอยู่ให้ โชคเด้อมื้อนี้ได้เก็บเห็ดเด้อ นะ เพราะว่าอัน ป่านี่เขาก็มาเสี่ยงๆเนาะจ้ะเพราะว่าป่า อันท้ายหมู่บ้านนี่เห็ดอันนี้บ่ทันได้เคยเก็บแม่พี่น้องเฮา โอ้ยเห็ดถูกฝนก็ลื่นจ้ะพี่น้อง สวยๆเลย เดี๋ยวเก็บหม้องนี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปเก็บ <coughs> ทางพุ่น จ้ะ อ่าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยพุ่น บานหมดแล้ว ปาด พี่น้องเอ้ย ออนซอนนำบ่จ้ะ ออนซอนนำป้ายุบ่ โอ้ยเห็ดขอนสนหม้องนี้แหม ทำไม ดอกสวยขาสวยแท้ โอ้ยจักรยานก็จอดไว้พู้นน่ะพี่น้อง ถนนนั่นจ้ะอุ้ยสมางามแท้ออนซอนเด้ ปาดพี่น้อง เบิ่งกอนี่ กอนี่ ปาด เห็นไหม อยากเก็บเป็นกอจั่งซี้แหมพี่น้องมึงแหน่ อยากเก็บเป็นกอแบบนี้แหม นะอันนี้เขาเฒ่าแล้วจ้านี่ ใต้ดอกเขาจะเปลี่ยนสีแล้วเนาะจ้ะ โอ้ยน่าเสียดายเด้ออนซอนเห็ดเด้เนาะ นี่ ขาก็สีขาวอยู่ แต่ว่าเขาสิหยาบไหมพี่น้องเห็นบ่หัก มันต่างกันเนาะจ้ะ เห็นบ่ถ้าเห็ดอ่อนนี่เขาจะเห็นบ่หักเปาะเลยจ้ะ นี่ ถ้าเขาแก่แล้วนี่ เห็ดเขาก็จะเหนียวแหมจ้ะ ป๊าด ขาวโจนโพนจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจ เขามาติดตามเขามารับชมจ้า อัน ป้ายุเก็บไปนี่ป้ายุสิลองเอาไปอันอบแห้งลองดูจ้านี่ ได้หลายแล้วจ้าพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เอฟ ซี จ้าพี่น้อง ดอกเขายังบ่ทันได้เปลี่ยนสี อุ้ยได้อยู่พี่น้องนี่ขาหักขานี่ หักขาเปาะได้อยู่เด้จ้านี่ อ๋ออันนี้หยาบแล้วจ้านี่ หยาบแล้ว นี่กอนี่สิได้อยู่นี่ นี่ดอก ว้า ขึ้นมายาวๆค่ะ ยาวๆสวยๆโอ้ย หาเลือกเอาดอกตุ่มๆ นี่ดอกประมาณนี้ก็สิได้อยู่จ้านี่ นี่ได้อยู่ ซ้ำนี่ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ป้ายุมาเห็นซาเกินไป เสียวสองดอกนี่ไหมเบิ่ง อยากงัดแบบเนี้ย งัดกอใหญ่ๆขายาวๆอวบๆมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมโอ้ย มาสาเกินไป เห็นไหมพี่น้องเพิ่น เห็นมาจัดเป็นแถวบน ใต้ควันไหม พี่น้องเอ้ยปุดะมันสิงัดดอกนี่ออกมาให้เบิ่ง ปาดปุดะ นั่น เอาได้บ่หือซ้ำนี่แหม ปาดพุดะพี่น้อง <laughs> ปาดอดซ้อนเฮ็ดหมองนี้แท้ อดซ้อน ขาขาดแล้ว ดอกนี้ พูดะ พี่น้องเอ้ย บัดนี้สิออกป่าแล้วจ้ะ พอแล้วไปเบิ่งว่าได้หลายปานใดแล้วจ้ะ อืม เบิ่ง ออนซอนนำป้ายุบ่พี่น้อง ปาด เห็ดขอนสนหม้องนี้จั่งแม่นงามคัก งามคักงามแหน่ <laughs> จ้า ปะไดแท้ ป่า อั่น ท้ายหมู่บ้านนี่เองบ่ต้องไปไกลเลย มื้อนั้นไป อั่น เก็บเห็ดกับลุงพู้นน่ะ ป่านั่นไกลอยู่เดะจ้า สิได้เห็ดขอนสน อั่น หม้องเดียวอะเนาะจ้า เข้าป่าตั้งย่างตั้งไกลแล้วก็ไป อั่น ตั้งไกลอีหลี จั่งค่อยพ้อเห็ดป่าน่ะ เห็ดเดี๋ยวนี้บ้านป้ายุบ่ค่อยมีแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวานนี่บ่มีเลยล่ะจ้าเดี๋ยวนี้ เห็ดผึ้งเกาลัดก็หายากแล้วจ้า อันนี้ขายาวยาวเบิ่งแต่ว่า อั่น เขาอยู่ใต้ขอนไม้ ดึงออกมาขาขาดครึ่งหนึ่ง ว่าสิดึงออกมา งามมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมนะจ้าพี่น้อง อัน หมานคักแท้พี่น้อง มื้อนี้หมานแต่เห็ด อั่น ขอนสน ป่ามันสิมืดแล้วป้ายุก็เลยเซาเก็บนะจ้ะ พอแล้วมื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะจ้ะ มื้ออื่นจั่งมาใหม่จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ป้ายุขอให้พี่น้อง เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า